สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ และวันนี้พวกเรา Watchin What จะขอย้อนอดีตพาทุกท่านไปสู่โปเกมอน gen ที่ 1 ยุคของ Red Blue Green Yellow แห่งภูมิภาคคันโต โดยในคลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องเกมทั้งหมดแบบย่อๆ ให้เข้าใจกันง่ายๆแบบรวบลัดกระชับฉับไวจากก่อนหน้านี้เราได้ทำสรุปเนื้อเรื่องเกม gen ที่ 9 กันเอาไว้แล้ว คราวนี้ขอย้อนอดีตมา gen ที่ 1 กันบ้างสารภาพตามตรงว่าตอนผมเล่นครั้งแรกๆผมก็กด A รัวๆไม่สนใจเนื้อเรื่องเลยครับคราวนี้ก็เลยนึกคลึ้มอยากจะรู้เนื้อเรื่องของเกมบ้างว่ามันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วยและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นเกมโปเกมอน gen ที่ 1 ภาค Red Blue Green กันได้เลยครับเริ่มเกมมาเราก็จะอยู่ที่ Pallet Town หรือเมืองมาซาระจากนั้นเราก็จะได้พบกับ Professor Oak หรือ Dr. Orchid เขาจะพาเราไปยังศูนย์วิจัยเพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวสักชามแล้วกันเฮ้ยนั่นมันเพลงก๋วยเตี๋ยวหน้าใสกับใจสมๆอันนี้จะมีคู่แข่งของเรารออยู่ที่ศูนย์วิจัยจากนั้นด็อกเตอร์ก็จะให้เราเลือกโปเกมอนเริ่มต้นและจากการที่เราได้เลือกก่อนคู่แข่งทำให้เขาอิจฉาเขาก็เลยเลือกตัวที่เป็นท่าชนะทางโปเกมอนของเราแล้วก็ท้าเรา battle ก่อนที่เราจะได้ออกจากศูนย์วิจัยจากนั้นเมื่อเราขึ้นเหนือมาจนถึงเมืองเวอริเดียนซิตี้หรือเมืองโทคิวะให้เราเข้าไปที่โปเกมาร์ทของเมืองนี้พนักงานของร้านจะขอให้เราช่วยนำพัสดุไปส่งให้ด็อกเตอร์ออคิดหลังจากที่เราทำตามคำขอนำพัสดุไปส่งให้ด็อกเตอร์แล้วด็อกเตอร์ก็จะมอบสมุดภาพโปเกมอนหรือโปเกเด็กซ์ให้กับเราและคู่แข่งทีนี้เราก็พร้อมออกเดินทางจริงๆสักทีเมื่อเราเดินทางมาถึงเมืองโทคิวะอีกครั้งเราจะต้องขึ้นเหนือไปด้านบนแล้วเราก็จะได้เจอกับเทรนเนอร์คนอื่นๆเป็นครั้งแรกและเราก็ต้องผ่านป่าเวอริเดียนฟอเรสต์หรือป่าโทคิวะเพื่อไปยังเมืองพิวเตอร์ซิตี้หรือเมืองนิบิก็จะมีบล็อกหรือทาเกชิเป็นผู้นำยิมประเภทหินของเมืองนี้หลังจากเราเอาชนะเขาได้แล้วก็เดินทางต่อไปยังถนนหมายเลข3และต้องผ่าน Mountain Moon หรือภูเขาโอซึกิมิด้านในเราก็จะได้พบกับแก๊งวายร้ายประจำภูมิภาคทีมร็อกเก็ตพวกเขาพยายามจะนำฟอสซิลหายากออกไปและเมื่อเราต่อสู้เอาชนะพวกเขาได้แล้วเราก็จะได้เลือกฟอสซิลหายาก1ชิ้นระหว่างโดมฟอสซิลหรือ Helix Fossil เมื่อเราออกมาด้านนอกก็จะถึงถนนหมายเลข4เดินต่อไปตามทางก็จะถึงเมืองเซโรเลียนซิตี้หรือเมืองฮานาดะโดยจะมีมิสตี้หรือคาซึมิเป็นผู้นำยิมประเภทน้ำของเมืองนี้เมื่อเราเอาชนะเธอมาได้เราจะต้องขึ้นเหนือเพื่อไปยังบ้านของบิลหรือมาสกิซึ่งระหว่างทางเราก็จะได้ปะทะกับคู่แข่งแล้วเราก็ต้องเจอกับเหล่าแก๊งร็อกเก็ตมากมายที่พยายามเกลี้ยกล่อมให้เราเข้าแก๊งและว่าเรามาถึงบ้านของมาสกิและได้ช่วยเขาที่กลายเป็นโปเกมอนให้กลับคืนร่างมาเป็นคนดังเดิมได้แล้วเขาก็จะมอบตั๋วเรือเซนต์แอนให้กับเราจากนั้นเราก็กลับมาที่เมืองฮานาดะแล้วใช้ทางลัดเดินผ่านบ้านที่โดนแก๊งร็อกเก็ตปล้นเพื่อไปยังถนนหมายเลข5หลังจากนั้นให้เราเข้าสู่ชั้นใต้ดินเดินยาวผ่านเมืองแซฟฟรอนซิตี้หรือเมืองยามาบุกิเมื่อเดินมาจนสุดทางแล้วออกมาด้านนอกก็จะถึงเมืองเวอร์มิเลียนซิตี้หรือเมืองคุชิบะแต่เราจะเข้าไปสู้กับผู้นำยิมไม่ได้เพราะมีต้นไม้ขวางอยู่ดังนั้นเราต้องไปขึ้นเรือเซนต์แอนโดยใช้ตั๋วที่มาสกิมอบให้กับเราเมื่อเราขึ้นมาบนเรือก็จะต้องตามหากัปตันแล้วช่วยเขาแก้อาการเมาเรือแล้วเราก็จะได้รับท่าคัตสำหรับใช้ตัดต้นไม้เป็นของตอบแทนจากนั้นก็ลุยโลดตัดต้นไม้ที่ขวางอยู่เพื่อไปท้าสู้กับยิมประเภทไฟฟ้าที่มีผู้นำยิมก็คือ LT Cirque หรือ Mattis พอเอาชนะเขาได้แล้วเราจะต้องไปทางขวาของเมืองเส้นทางถนนหมายเลข11แล้วก็จะได้พบกับดิกเลตแคปหรือถ้ำดิกดาซึ่งปลายทางก็จะเชื่อมกับถนนหมายเลข2เมื่อออกมาด้านนอกจะได้พบกับผู้ช่วยของดรออคิดเขาจะมอบท่าแฟลชที่ใช้ในการส่องแสงภายในถ้ำให้กับเรา จากนั้นเมื่อเราไปทางซ้ายมือแล้วขึ้นไปด้านบน ก็จะถึงเมืองนิบิให้เราขึ้นไปด้านบน จะมีเส้นทางให้เราตัดต้นไม้เพื่อไปต่อ เมื่อเราผ่านไปได้ก็จะเข้าไปทางด้านหลังของพิพิธภัณฑ์ แล้วเราจะได้รับฟอสซิลโอแอมเบอร์จากด้านใน หลังจากนั้นให้เรากลับไปยังถ้ำดิกดาแล้วออกเดินทางยาวๆเพื่อย้อนกลับไปยังเมืองฮานาดะแล้วไปทางขวาใช้ท่าตัดต้นไม้เข้าสู่ถนนหมายเลข 9 จากนั้นพอไปนำทางเรื่อยๆผ่านถนนหมายเลข 10 ก็จะไปเจอกับ Rock Tunnel เป็นอุโมงค์ธรรมชาติที่ยังไม่มีการเข้ามาพัฒนาปรับปรุงด้านในเลย จึงทำให้เป็นถ้ำที่มืดสนิทถ้าอยากจะเห็นภายในถ้ำแบบกว้างๆก็ควรใช้ท่าแฟลชที่เราได้รับมา จะทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อเราออกจากถ้ำมาได้ เดินลงมาผ่านถนนหมายเลข 10 ก็จะมาถึงเมืองลาเวนเดอร์ทาวน์หรือเมืองชิออน นอกจากเมืองมาซาระที่เป็นบ้านเกิดของเรา เมืองนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองเดียวของเขตคันโตที่ไม่มียิมให้เราท้าสู้ แต่เรายังไม่ต้องทำอะไรในเมืองนี้ ให้ไปทางซ้ายผ่านถนนหมายเลข8แล้วเข้าสู่ชั้นใต้ดิน เดินตรงไปจนสุดผ่านเมืองยามาบุกิอีกครั้ง พอออกมาก็จะถึงถนนหมายเลข7ตรงไปตามทางก็จะถึงเมืองเซราดอนซิตี้หรือเมืองทามามูชิ เมืองแห่งยิมที่ 4 มีผู้นำคือเอริกาผู้เชี่ยวชาญโปเกมอนพืชโดยเราจะต้องใช้ท่า Cut เพื่อตัดต้นไม้ในการผ่านทางไปท้าสู้ยิม ซึ่งก็จะมีชายแก่อยู่คนหนึ่งหันหน้าไปทางยิม เมื่อเราคุยกับเขา เขาก็จะบอกว่ายิมนี่เยี่ยมไปเลย มีผู้หญิงอยู่เต็มไปหมด เมื่อเราเอาชนะยิมนี้ได้แล้ว ให้เราไปที่เซราดอนเกมคอนเนอร์หรือ Rocket Game Corner หรือร้านเกมแห่งเมืองทามามูชิ ด้านในก็จะเป็นร้านเกมให้เราปั่นสล็อตกันได้อย่างเพลิดเพลิน โดยจะมีร้านแลกของรางวัลอยู่ข้างๆ และนี่ก็แค่ฉากบังหน้า เพราะชั้นใต้ดินของร้านเกมแห่งนี้เป็นฐานทัพลับอีกแห่งหนึ่งของแก๊ง Rocket ทีม Rocket Hideout โดยเราจะได้เจอกับจิโอวานี่หรือซาคากิบอสแห่งแก๊ง Rocket เป็นครั้งแรก เมื่อเราสู้ชนะเขาก็จะหนีไป โดยทิ้งไอเทม Silph Scope เอาไว้ และเจ้าสิ่งนี้จะช่วยให้เรามองเห็นผีภายในโปเกมอนทาวเวอร์ของเมืองลาเวนเดอร์ทาวน์ได้อย่างชัดเจน ทีนี้เราก็กลับมายังเมืองลาเวนเดอร์ทาวน์แล้วเข้าไปที่โปเกมอนทาวเวอร์แล้วเราก็จะสามารถผ่านผีหลอกที่ขวางบันไดไม่ให้เราขึ้นไปยังชั้นต่อไปได้ เพราะผีตัวนั้นก็คือกาละการะมันได้ถูกแก๊งร็อกเก็ตฆ่าตาย ในขณะที่มันกำลังปกป้องลูกของมันไม่ให้ถูกจับ เมื่อเราไปยังชั้นบนสุดของโปเกมอนทาวเวอร์ก็จะเห็นคุณฟูจิถูกแก๊งร็อกเก็ตจับเป็นตัวประกันอยู่ เมื่อเราช่วยเขาจากแก๊งร็อกเก็ตมาได้ คุณฟูจิก็จะมอบโปเกฟลุตหรือขลุ่ยโปเกมอนให้กับเรา จากนั้นให้เราเดินทางผ่านเมืองทามามูชิไปทางซ้าย ใช้ท่าตัดต้นไม้เพื่อผ่านทางไปต่อ แล้วก็จะเจอบ้านหลังหนึ่งภายในจะมีคนที่มอบท่า Fly เพื่อใช้ในการบินไปยังเมืองต่างๆให้กับเรา พอกลับมาทางเดิมแล้วไปด้านซ้ายต่อ ก็จะได้พบกับเจ้าโปเกมอนขี้เซาคาบิกอน ให้เราใช้ขลุ่ยโปเกมอนที่เราได้รับมาปลุกมันให้ตื่นขึ้น จะได้ไม่ขวางทางเรา จากนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะไปต่อทางเดิม เพื่อผ่านไปยังถนนหมายเลข 16 ถนนหมายเลข 17 บนถนนจักรยาน Cycling Road และถนนหมายเลข 18 หรือจะย้อนกลับไปยังเมืองลาเวนเดอร์ทาวน์แล้วไปด้านล่างเพื่อผ่านสะพาน Silent Bridge บนถนนหมายเลข 12 ที่มีเจ้าคาบิกอนขวางทางอยู่ และผ่านทางไปเรื่อยๆตามถนนหมายเลข 13 14 และ 15 เพราะทั้งสองทางสามารถไปสู่เมืองที่อยู่ทางใต้สุดของเขตคันโต อย่างเมืองฟูเชียซิตี้หรือเมืองเซคิชิกุได้ โดยยิมของเมืองแห่งนี้จะมีโคกะหรือเคียว เป็นผู้นำยิมผู้เชี่ยวชาญประเภทพิษหลังจากจบเรื่องกับยิมนี้แล้ว ให้เราตัดต้นไม้ที่ขวางทางเพื่อขึ้นไปด้านบน เข้าสู่ซาฟารีโซนจะมีบ้านพักใกล้น้ำหลังหนึ่งภายในจะมีคนที่มอบท่าเซิร์ฟเพื่อใช้ในการว่ายน้ำให้กับเรา แล้วก็ทำภารกิจตามหาฟันทองของบาบ้าแล้วเขาก็จะมอบท่า Strength ที่ใช้สำหรับการดันหินก้อนใหญ่ให้กับเราและนี่ก็ถือว่าเป็นท่า HM ท่าสุดท้ายแห่งคันโตแล้วครับไม่มีท่า HM อื่นๆที่ใช้ในการเดินทางอีกแล้ว จากนั้นเราก็จะเสร็จธุระกับเมืองนี้ ให้เรากลับไปยังเมืองทามามูชิ แล้วไปยังเซราดอน Department Store หรือห้างสรรพสินค้าของเมืองนี้ ไปซื้อเครื่องดื่มจากตู้กดน้ำอัตโนมัติมาเก็บเอาไว้ แจากนั้นก็ไปทางขวาของเมืองผ่านถนนหมายเลข7เอาเครื่องดื่มให้คุณลุงยามเขาก็จะให้เราผ่านทางไปยังเมืองยามาบุกิได้เมื่อเรามาถึงเมืองนี้ครั้งแรกจะมีเหล่าสมาชิกของแก๊งร็อกเก็ตเฝ้าประตูทางเข้าอยู่แทบทุกที่รวมถึงยิมของเมืองนี้ด้วยแต่ก็จะมียิมอย่างไม่เป็นทางการ Fighting Dojo เปิดอยู่เมื่อเราเอาชนะคาราเต้มาสเตอร์โคอิชิหรือทาเคโนริได้แล้วเราก็จะได้เลือกโปเกมอนระหว่างจอมต่อยเอบิวาร่าหรือนักเตะซาวามูระเข้าทีมหลังจากนั้นให้เราไปตึกที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ใจกลางเมืองอย่างซิลฟ์คอมพานีซึ่งที่นี่เองก็ถูกแก๊งร็อกเก็ตยึดเอาไว้เหมือนกันโดยเราจะต้องเข้าไปทลายแก๊งร็อกเก็ตแล้วไปยังห้องประชุมที่อยู่ชั้นบนสุดก็จะได้พบกับซาคากิหัวหน้าใหญ่แห่งแก๊งร็อกเก็ตเป็นครั้งที่ 2 โดยเขาได้ขอให้ประธานของบริษัทมอบมาสเตอร์บอลที่บริษัทได้พัฒนาและผลิตขึ้นมาให้กับเขาและเมื่อเราสู้เอาชนะเขาได้แล้วเขาก็จะหนีไปจากนั้นเหล่าแก๊งร็อกเก็ตที่ขวางประตูตามที่ต่างๆของเมืองอยู่ก็จะเปิดทางให้เราเข้าไปด้านในได้แล้วรวมไปถึงยิมของเมืองนี้ที่มีผู้นำยิมคือซาบรีนาหรือนัตสึเมะผู้เชี่ยวชาญประเภทพลังจิตหลังจากเอาชนะเธอได้แล้วทีนี้เราก็จะเก็บสะสมเหรียญตราจากการเอาชนะยิมได้ถึง 6 อันแล้วเหลืออีกเพียงแค่ 2 อันเท่านั้นทีนี้ก็ให้เราไปยังเมืองเซคิชิกุอีกครั้งมุ่งหน้าไปทางใต้ก็จะได้พบกับทะเลให้เราใช้ท่าเซิร์ฟเพื่อว่ายน้ำผจญภัยในทะเลระหว่างแม่น้ำหมายเลข 19 และว่ายไปทางซ้ายถึงแม่น้ำหมายเลข 20 โดยจะต้องผ่านซีโฟมไอแลนด์หรือเกาะแฝดและภายในถ้ำของเกาะแห่งนี้จะมีโปเกมอนนกในตำนานอย่างฟรีเซอร์อาศัยอยู่ด้วยเราจะมองดูชื่นชมมันฆ่ามันหรือจับมันก็แล้วแต่เราสะดวกใจจากนั้นก็ให้ไปต่อบนแม่น้ำหมายเลข 20 ไปตามทางเรื่อยๆก็จะถึงซินาบาไอแลนด์หรือเกาะกูเรนหรือเมืองกูเรนซึ่งเมืองนี้ก็จะมีซินาบาแลบหรือห้องทดลองแห่งเกาะกูเรนที่ให้เราสามารถนำฟอสซิลทั้งสองชนิดที่เราได้พกมาให้นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ด้านในช่วยฟื้นคืนให้กลับมาเป็นโปเกมอนให้กับเราส่วนยิมของเมืองแห่งนี้จะถูกล็อกเอาไว้เราจะต้องไปตามหา Secret Key หรือกุญแจลับที่อยู่ภายในโปเกมอนแมนชั่นเพื่อนำมาไขประตูยิมแล้วไปท้าสู้กับเบลนหรือคาสึระผู้นำยิมประเภทไฟและเมื่อเราเอาชนะมาได้ทีนี้ก็เหลือแค่ยิมสุดท้ายที่ให้เราไปตามล่าหาเหรียญตราอันที่ 8 เราจะเดินทางเองโดยการขึ้นไปทางเหนือของเกาะกูเรนผ่านแม่น้ำหมายเลข 21 ผ่านเมืองมาซาระผ่านถนนหมายเลข1หรือจะใช้ท่า fly เพื่อบินไปยังเมืองโทคิวะก็แล้วแต่เราสะดวกเลยเพราะที่ยิมของเมืองนี้เปิดให้เราเข้าไปท้าสู้กับผู้นำยิมแล้วซึ่งผู้นำยิมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาก็คือซาคากิบอสแห่งแก๊งร็อกเก็ตนั่นเองเขาเป็นผู้นำยิมผู้เชี่ยวชาญประเภทดินแต่เขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเราอีกครั้งและคราวนี้เขาให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะยุบแก๊งร็อกเก็ตแล้วเขาก็ได้หายตัวไปและแล้วตอนนี้เราก็มีเหรียญตราครบ 8 อันแล้วเป้าหมายต่อไปก็คือการแข่งขันโปเกมอนลีกแห่งเขตคันโต Indigo Plateau หรือ Indigo League ให้เราเดินทางไปทางซ้ายของเมืองโทคิวะผ่านถนนหมายเลข 22 และก่อนที่จะผ่านไปยังถนนหมายเลข 23 เราจะต้องได้เจอกับผู้ตรวจเหรียญตราเขาจะตรวจนับดูว่าเราได้เหรียญตรามาครบทั้ง 8 อันไหมถ้าเรามีครบเราก็จะผ่านถนนเส้นนี้แล้วเข้าสู่ Victory Road หรือถนนแห่งแชมเปี้ยนภายในถ้ำมีโปเกมอนและเทรนเนอร์เก่งกาจมากมายรวมถึงมีโปเกมอนนกในตำนานไฟเยอร์อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยเมื่อเราผ่านออกมาได้ทีนี้เราก็จะถึงที่ที่เราจะต้องไปท้าสู้กับ Elite Four หรือ 4 จตุรเทพซึ่งก็คือผู้ที่เก่งกาจที่สุดแห่งเขตคันโตทั้ง 4 คน คนแรกผู้เชี่ยวชาญประเภทน้ำแข็งโลเลไลหรือคันนะคนที่ 2 ผู้เชี่ยวชาญประเภทต่อสู้บลูโน่หรือชิบะคนที่ 3 ผู้เชี่ยวชาญประเภทผีอากาชาหรือคิคุโกะและคนที่ 4 ผู้เชี่ยวชาญประเภทมังกรแลนซ์หรือวาตารุเมื่อเราเอาชนะทั้ง 4 คนมาได้เราก็จะต้องสู้กับแชมเปี้ยนคนปัจจุบันเพื่อชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนซึ่งแชมเปี้ยนคนปัจจุบันก็ไม่ใช่คนไหนไก เขาก็คือคู่แข่งของเราหรือชิเงรุนั่นเอง และเมื่อเราเอาชนะเขาได้แล้วดรออคิดก็จะเดินมา และบอกว่าที่เราเป็นฝ่ายชนะเพราะว่าเราเลี้ยงดูโปเกมอนของเรามาดีกว่า และโปเกมอนทั้ง 6 ตัวในทีมของเราก็จะถูกเพิ่มเข้าสู่ Hall of Fame หรือหอเกียรติยศ แล้วก็จะเป็นอันจบเกม Happy Ending ขึ้นเพลงและ End Credit ปิดท้าย พอเพลงและ End Credit จบ เราก็จะโผล่มาที่เมืองมาซาระบ้านเกิดของเรา คราวนี้เหลือที่ที่ให้เราไปแห่งสุดท้าย นั่นก็คือเซลูเลียนแคฟหรือถ้ำลึกลับ หรือถ้ำฮานาดะหรือถ้ำมิวทูแล้วแต่ทุกท่านสะดวกใจจะเรียก และใช่ครับ นี่คือถ้ำที่มีโปเกมอนในตำนานอย่างมิวทูอาศัยอยู่ จากตอนแรกที่เราไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ พอจบเกมมาแล้วซังก็เปิดให้เราเข้าไปลุยด้านในได้ เราจะเข้าไปคุยกับมัน จับมัน หรือจะวิ่งไปต่อยมันแบบซาโตชิ ก็แล้วแต่เราสะดวกเลย และแล้วก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับการสรุปเนื้อเรื่องเกมโปเกมอนภาค Red Blue Green แห่ง gen ที่ 1 อันนี้เป็นการสรุปเนื้อเรื่องแบบย่อๆ เฉพาะประเด็นสำคัญที่ต้องใช้ในการผ่านเนื้อเรื่องเกมเท่านั้น เราก็เลยข้ามเรื่องอื่นอย่างเช่นการเจอกับคู่แข่ง การรับจักรยาน หรือการตามล่าหาจับนกเทพในตำนาน ถ้ามีคนสนใจประเด็นยิบย่อยที่นอกเหนือจากเนื้อเรื่องเกมที่เราได้สรุปไปในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับเพื่อเราจะทำคลิปแนะนำการเล่นเป็นคลิปสั้นๆให้ และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ